ตัดเลย
อ้าวเอาตรงนี้เลยอะ
เออ
ไม่เอาอะไรปูแล้ว
เดี๋ยวดิ
เทกับพื้นกันเลยเอามา
เออพี่เมฆเอากระสอบขาวมาให้พี่โจ๊กหน่อย อุ้ยสวัสดี800คนดู <laughs> ซ้อมไว้ก่อนยังไม่ถึง ซ้อมไว้เปิดคลิปมาซ้อมไว้ เข้าใจป่ะพี่โจ๊กซ้อมไว้ก่อน <laughs> โอ้โห มุกก็50,000หรือเปล่า เอ้า ตัวแรกมัสแตงเลย โห อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ถามราคาเลยคือเปิดแล้ว
พี่โจ๊กช่วยดิ พี่โจ๊กช่วยลื้อเลย
อุ้ย
เอ้า ตัวที่สองแก๊ปมาเลยแก๊ป โอ้โห สวัสดีค่ะ เอาแต่หัวหัวขึ้นมาเลย วันนี้เรารีบ วันนี้เรารีบ โหย ปัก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  ใช้เลยใช้ลูกค้าเลย เอาอะไรมา เปิดเลย เอาแต่หัวหัวขึ้นมา เวลาเราไม่เยอะ
Under
โอ้โห ตัวเท่าหัวจริงด้วย
เอาตัวนี้เอา
ไซส์ เอามึงดูดิไซส์มึงเลย
สีแดงอะดิ
สวยมากเลยอะ
ใส่ไม่ได้สีผิวไม่อำนวย
ใส่แล้วยิ่งขาวนะมุก มันจะดูแบบขับผิวไง
สีผิวไม่
อะไรนะ
ขับผิว
อำนวย
โอ้ดูแล้วไม่น่า
พี่โจ๊ก
<laughs> ขับให้ดำกว่าเดิม
พูดแบบนี้นะ
โอ้ขอโทษ
ขับขำ
แต่ไม่เก็บอะไรให้เลยไนกี้
รับรีวิว
รับรีวิว
อะไรใครรับรีวิวเอามาที่
บ่ได้พี่ ลูกค้า
4,000ไป
โอ้โหพี่จอบ
ตรงนี้เลยมา
นี่เจ้าของคุณพี่
ยืมแกรีวิว
นี่เจ้าของสุดหล่อยืนอยู่นี่ค่ะยืม
แกจะแกะแล้วไปซักเลยไงก็เลยยืม
รีวิวเสียเลย ไม่เปิดแล้วนะคะ นกแก้วหมดแล้วจ้ะ
โซเอา
โซเอาเหลือ20กว่าลูกสุดท้ายฮอลลิสเตอร์
นี่อะไรอ่ะ โอ้ผม
3,500จ้ะพี่ หมดแล้วนะ พรุ่งนี้มาแล้วสุดท้ายนะอะไรอะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยการ์ตูนญี่ปุ่น
การ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะหุย
ใช่ค่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอยย่อ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ใครเลือกให้พี่โจ๊กเนี่ย
เลือกเอง
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันไปวางไว้เอามันไปวางไว้
อะไรอะขอดูหน่อยดิ อะไรอะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
ไม่
เฮ้ย
รู้นะ
เฮ้ยโจ๊กฮาเล่โคตรเดือดเลยอะไอ้เบน
ใช่ค่ะพี่
โคตรเดือดเลยอะ
ไอ้เบนซ์บอกว่า พี่อย่าไปคิดเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยป้ายฮาเล่ด้วยพี่โจ๊ก
เฮ้ยนี่ดีนี่ดี
แท็กซี่มิเตอร์ค่ะพี่
เฮ้ยพี่โจ๊ก โค
ก็ไม่รู้สินะ
ตรเดือดเลยอะเลนเจอเหรอ
เมื่อกี้ไหว้พระมาเก็บ
ทักแชทไว้ก่อนได้ไหมคะ
เมื่อกี้ไหว้พระมา9 องค์อะไร5,000
ทักแชทไว้ก่อนได้ไหมพี่
โอ๊ยต้องขโมยเงินเมียแล้วแหละ5,000น่ะ เอาไว้วันนี้เลยไว้งี้
อะไรนะเอาของพี่ไว้งั้นก่อนเดี๋ยวพี่ไปซักก่อน
ไปเอาพี่โจ๊กบอกลูกค้าเมื่อกี้ขายลูกค้าต่อ 4,000 เนาะแชมเปี้ยน
เมื่อกี้
ในช็อปตัวละเท่าไหร่คะคุณมุก
โอ้ 2,000 ปลายแค่มีโลโก้แชมเปี้ยนที่แขนอะ
2,000 ปลายนะคะ 2,700
นี่เอาไปบริจาคกันเนี่ย
กระสอบ 3,500
ใช่เหรอบริจาคเหรอ
บริจาคเหรอกระสอบ
ขอบคุณค่ะ
3,500 จ้าอ๋อรีบอกมันปนคอกลมมาบ้างนะคะบางลูก
บางลูกมีบางลูกก็ไม่มีหรอก
นี่แต่อย่าไปซีเรียสใครซีเรียสไม่ต้องซื้อนะคะรุ่นนี้จ้ะ
ใช่ครับผมอย่าไปคิดเยอะเหลือก็บริจาค
บอกไว้เสียอันนี้ลูกค้านะคะไม่ใช่หน้าม้า
บอกเลยว่าเหลือก็บริจาคไม่
ลูก ค้าจริงไม่ใช่ลูกค้าอะไรนะ ลูกค้าทิพย์
ไม่ใช่ลูกค้า
<laughs> ไม่ใช่ลูกค้าทิพย์นะนี่ลูกค้าจริงๆตามกันมาหลายปีแล้วนะคะลูกค้าเก่าแก่
เก่าแก่ค่ะ
เก่าแก่ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไม่ได้เก่าอย่างเดียว
แก่ด้วยค่ะไม่ได้เก่าอย่างเดียว
รีบ
อะไรอะไร
<laughs> ลี เอาออกหน่อยพี่ใส่ถุงให้พี่โจ๊กเลย แก๊ปปะน่ะเลย
ไม่ต้องออกมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพี่แยกก่อน
แก๊ปแก๊ป
มันมี
เบนจ่ายตังค์ให้หน่อยเอาพี่โจ๊กด้วยเบนดิใส่เสื้อพี่โจ๊กเรียบร้อย
ไอ้สันฝาน
ไอสันฝาน
ผมใส่เรียบร้อยเลย
เอาเสื้อพี่โจ๊กไปใส่ทำไม
อุ้ยแก๊ป
อุ้ยพี่โจ๊กดวงดีอะ
สีแดง
ขอใช่ไหมไอ้เสียงสองเนี่ย
เออขอเหอะเลิกเหรออะ
ทำไม อะ
เลิกนะเลิกคนอย่างนี้นะใช่ไหม
เสียงสองก็ไม่ได้โดนลูกค้าด่าค่ะเสียงสองปกติแบบเสียงดังไงเสียงดังมากค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์สไปเดอร์
นี่ไงสไปเดอร์แมนมาเวลก็มา
ไอเบนมาโชว์ลูกค้าดิมาเวลมาเวล
มาเวลก็มานะ
ไอเบนมาโชว์ลูกค้ามาโชว์ฮาเล่ลูกค้าดิ นี่นี่วิลายโคตรเดือด
ไม่มันบอกไซส์มันพอดีด้วยประเด็นอะ
ไหนไหนดูแขนดูแขนโอ้โห
เอามันวางไว้งี้เอามันวางไว้งั้นไอ้เบนซ์เดี๋ยวเจ้าของมันตบเอา
โอ้โห เปิดจากลูกนี้นะคะอเลมเจอไว้อเลมมันตาดีไว้เห็นว่าเป็น
อะไรเจอเสร็จแล้วไม่บอกกูด้วยนะเดินอ้อม
เงียบกริบอเลมแม่งเงียบกริบเลย
ไม่หนูเนี่ยดึงมาเลยอะ
<laughs> มาเวลปะ
กะจะขโมยซะหน่อย
ใช่ไหม Star Wars โอ้ยพี่โจ๊กแม่งดวงดีว่ะ
ตาวอ
อยากได้ไหมพรมคริสต์มาสน่ะหมด
มาซื้อดิ
คุณพี่ ไนกี้
มา ซื้อดิ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ตอนนี้ของหมด
ก็
เออ จริงๆพี่
กางเกงยีนว่าไงเรา
จริงๆนึกว่าขึ้นรถมาแล้วเนี่ย
ลุงใจเย็น
<laughs>
ลุงไปขายตรงอื่นก่อน
ลุงบอกกำลังจะไปพอดีฮะลุง
ลุงไม่สนิทจะติดตลกตบเอานะ โอ้ยอะไรเนี่ย
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
เมื่อคืนไปนั่งทำคลิปให้ลูกนู่น
โหแดงเถือกแดงเถือก น้ำตาจะไหลกักตัวออกมาไม่มีของขาย
ใครกักตัวออกมา
ลูกค้าหมดเกลี้ยงเลยคุณพี่ แอโร่พาสเทลใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะพี่รุ่นนี้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงจ้ะ ใครจะสั่งขอให้สั่งเลย H&M จ้ะ พี่ดูดิแพ็คกันยังไม่เสร็จเลยเมื่อเช้าลงของ
อะไร
เท่าไหร่ 3,500จ้ะสเวตเตอร์
เอามันวางไว้
hard lock ปะ
ไม่ฮาร์ดอ่ะ
ไม่ hard อุ้ยสวยอะ
สีมัดย้อมหรือสีตกกูก็ไม่รู้
มัดย้อมพูดจาหยาบคายว่ะ
อะไร
ไอ้มงจัดการดิ
ไอ้มกก็เรียกมัดย้อมแล้วมันสีตกอ่ะ
ไม่ต้องดูด้านหลังดิด้านหลังสวยนี่มัดย้อม
อะไรนะ
4,000พี่โจ๊กบอก 4,000 เมื่อกี้พี่โจ๊กบอกว่าลูกนี้ 4,000 เมื่อกี้บอกลูกค้าไว้อ่ะ
ก็เขาไม่เอาไง
แล้วถ้าเขาเอาอ่ะ
ไม่ให้ไง
ฮูดกระทิงหมดเกลี้ยงเลยค่ะมาพรุ่งนี้นะคะฮูดกระทิงหมดเกลี้ยงเลย
ก็นี่เพราะฮุกกระทิงหมดงานต้องโดนดอกไม้ไง
ฮอลลิสเตอร์ โอ้ย ดีอ่ะผ้าร่มมีจ้าผ้าร่มมีผ้าร่มมีทุกป้ายยกเว้นป้ายดอกไม้เอ้ยยกเว้นป้ายส้ม
มีแต่ดอกไม้กับใบเขียวอ่ะ
มีดอกไม้แดงหมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วฮะ ฮะ มีหรือไม่มี ดอกอะไร ไฟ
ป้ายแดง
ไอ้เบน
มึงบอกพี่โจ๊กหมดเหรอ
แล้วบอกว่ามีแต่ป้ายนี้ไง
ผ้าร่มดอกไม้
มีดอกไม้
มี
ป้ายแดงก็มีเอ้ยอันนี้สตุชชี่ปะวะ
ใช่ครับตุ๊ซี่
โอ้โห สุชี่ป้ายสุชี่ด้วย
โปโรก็มา
USA จ้า Made in USA โปโล กระสอบนี้ป้ายนกแก้วค่ะโอ้โหดูดิโยนทิ้งเฉยเลยอ่ะไม่
พี่ฝนอันนี้
ตัวแบบไม่ถูกใจคุณเขาโยนทิ้งเลยอ่ะ
ของ ตัวร้อน ฟ็อก
ฟ็อกบิ๊กโลโก้โอ้โหพี่โจ๊กมากับดวงว่ะไหว้พาวัดไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้ว่ามา7 องค์ที่บ้าน
โอ้โหไหว้เมียฮะ
จ้ะ
ว่าแล้วทำไมลั่นจังไหว้เมีย โปเกมอน โปเกมอนแล้วโยนทิ้งทำไมล่ะเออเขาแค่ตัวใหญ่นิดเดียวเอง
เครื่องมันไงมันใหญ่ไง
เออใส่ไอ้มุกอนาคต เอาไอ้เบนซ์มันถอดฮาเล่พี่โจ๊กมาดิ
ไม่ตกลงพัดลมนี่จบแล้ว
ไม่ใช่จะให้ลูกค้าดู
อ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงแบรนด์เอาขี่ออกไปให้หน่อย
พี่เอไปดูเสื้อยีนบางผู้ชายดีไหมนกแก้ว
อะไรอ่ะ ทำไมเดียว
กลางฮาเล่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยกระสอบนี้ลูกค้าเปิดหน้าร้านนะจ๊ะเดี๋ยวเราให้ดูว่าเขาได้แบรนด์อะไรบ้างเขาบอกวันนี้กราบเมียออกจากบ้านนะทุกคน <laughs> เมียดูอยู่เปล่ามีอะไรจะพูดกับเมียคุณไหมคะคุณโจ๊ก
ไม่มีอะไรพูดค่ะรักเมียที่สุดในโลก
โอ้โห ดูดิ70 กว่าคนเป็นพยาธิ
เมียผมมีผมรักเดียวใจเดียวยิ่งมาเสือธนพลอีก
โอ้โห
โอ้ยได้โอ้ย
เปล่าเมียดูไลฟ์อยู่
ไปทำงาน
ลูกละ 3,500 ค่ะพี่ 3,500 จ้า
ไม่เน้นแบรนด์กีฬานะครับ
เตวางเลยพับวางพับวางพับวางเลย
นี่ขอขายแค่2 อาทิตย์ที่เหลือบริจาคเลยค่ะ
อ้าวลูกนี้พี่โจ๊กขายเท่าไหร่ 4,000 เหรอ
ไม่ขายแล้ว ขาย 4,000 แล้วป่ะไม่มีฮาร์เลย์
เอาโหเขาจะก็เอาฮาเล่กันทั้งนั้นแหละ
พัดลมตกลงเหลือป้ายนี้เหรอ
มีป้ายเขียวป้ายนกดอกไม้
อะไร
ค่าส่งนิ่มซี่เสงประมาณ150 120แล้วแต่อารมณ์คนส่งพี่
ป้ายแดงดีกว่าป่ะ
แชทตอบไนกี้
ไม่ดีเหรอ
หน้าแบรนด์หมดเลย แชทตอบไม่ทันนะคะคุณพี่เดี๋ยวจะรีบทยอยตอบทุกคนเลยนะคะ
รู้เรื่อง
มุกให้พี่เมฆไปเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่เอาเหรอ พี่เมฆมายืนถือกล้องให้หน่อย
ဒီမှာကြိုက်ထားသူပြောတယ်ဖောက်ကြိုက်ထားသူ
อ่ะถือไว้อย่างนี้นะโอ้ยบัง นี่โอเคถือไว้อย่างนี้นะเออ
มาแล้วทางโย้ย ฮะ อะไร อย่ายุ่งกับพี่ได้ไหมพี่จะไปใส่ไว้ข้างนอก
เมื่อกี้ยังเรียกน้องเลยตอนนี้บอกอย่ายุ่งกับพี่นะ
สัญญาใจ
เมื่อกี้เรียกเนาะ
อะไรเมื่อกี้พี่เอาพี่อุตส่าห์ขายฮาเล่ให้มัน10,000ยังไงมุก
ไหนอะเงินอะต้องเอามาให้หนูนะบอกไว้ก่อนเลยนะ
เสื้อ ของนี่จะพูดตรงๆนะเสื้อกูยังไม่เห็นเลย เห็นแต่รูป
โย
ไอ้มาวางหมดแล้วเหรอโปเกมอนก็มีวางเลย
มันก็มีข้างในอีกนะมันก็มีข้างในอีกนะ
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ
เหรอ
แค่นี้ก็ ไม่พอขายแล้วพี่เอ้ยให้มันปังไปกว่านี้เลย เดี๋ยวคนอื่นอิจฉา
ผมเมื่อวันอาทิตย์ร้านแทบแตก
โมโม ลูกค้าเขาทักมาเมื่อกี้ว่าจะเอา2 ลูกเพิ่ม
เอาอะไร
เนี่ยโมนก
โทรมาแล้ว
เมื่อวันอาทิตย์
ทักแชทไปก่อนตอบไม่ทัน
ร้านแทบพัง แม่งเดิน
ทำไมมันขายดีกันจังเลยวะ
ไม่ใช่มันเข้ามาเดินวนไปก็วนมาแล้วมันก็ไม่ซื้อ
อ๋อ ไม่ใช่อะไรนะเดินเฉยๆ
กางเกงตัวไหนดีคะพี่
สก๊อต คนการ์ตูน
อ่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าร่ม
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวตามน้องไปเลย
อ้าวนี่มันแชมเปี้ยนนี่
กางเกงยีนมาเมื่อไหร่ไอ้ตัวเล็ก
โอ้ยหนูอะคิดว่ามันขึ้นรถมานะเนี่ย
ป้ายจิงโจ้เหรอ
โอ้สวยด้วย
แกงกะรูเหรอ
แคนการูแหละ
เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ราคาเลย
เดี๋ยว
แต่เขาบอกสวย
เหรอ เอาไว้
ก็เอาแหละไม่มีของขายอ่ะ
พี่เอานะ
ไม่รู้ได้กี่ลูกเนี่ย
อนิเมะอนิเมะอนิเมะ เดี๋ยวต้องเช็ครายละเอียดก่อน ว่ามันมีตัวไหนขาดพอได้เอาออกเพราะเดี๋ยวไปใส่เครื่องซักเราจะได้ทุนไปใช่ป่ะ
ကော်ပီစွန်းတစ်လုံးဟောရ တယ်မော်
ไม่งั้นหอบไปซักหมดก็ตาย2 ตัว 100เราก็ไม่ซัก
เดี๋ยวก็ซักแต่ตัว
ตัวที่มันมีราคาเราก็ซักให้มันดูดีหน่อย
อ๋อเนี่ยไม่ต้องซักเลย
ไม่ได้เบน งานร้านพี่
ไม่ไอเบนบอกว่าฮาเล่อะไม่ต้องซักเลยมันเอา
ของพี่ร้านพี่ ต้องผ่านการฆ่าเชื้อ คาโก้เบิร์ดยัง
โอ๊ยยังไม่เห็นหน้าเลย
นี่ วันเมื่อวานก่อนนี่เปิดลูกหนึ่งคาโก้เบนซ์ที่พี่เอาไปวันนั้นอ่ะเหลือลูกสุดท้ายลองเปิด
ผมเห็นพี่โจ๊กถ่ายรูปเปิด แล้วก็บอกว่าได้อะไรให้ถ่ายรีวิวส่งมาให้ดูมั่ง
ได้หางอ่ะ ประมาณ18 ตัว
8 ตัว
โอ้ที่เหลือหัวหมดเลยเหรอ
18
ไม่มันมีแบบนี้วะ
ไม่ถ่ายรีวิวมาให้ดูบ้างอ่ะ ลูกค้าถามเยอะเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หาคาโก้
เหรอมาไม่มาถามพี่อ่ะ ถ้าพี่ก็รู้อยู่พี่ชอบซื้อตุนเอาไว้
ป้ายอยู่ไหนอะ
ဟုတ်တယ်ခေါ်ခေါ်
ไหนป้ายอ่ะ
ป้ายอะ โอ้
ไม่ได้ซื้อตุน
ป้ายนกแก้วเอ้ยมีคนมาทักอะเสียอยู่นี่เอง ไม่รู้มาดูดิ
ใครวะ
ไม่รู้ผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวจริงๆมาดู
เฮีย
<laughs> จริงๆนะมง เนี่ยใครอะ ชนก
อ๋อยายนั่นไง
ยายนั่นยายไหนอะ
คนนั้นไงพี่คนที่เคยเลือกกางเกงไง จำไม่ได้เหรอที่เคยถามเรื่องกางเกงไง
ใครอะ
กางเกงยีนน่ะเหรอ อ๋อ ลูกค้าเหมือนกัน
ลูกค้า
นี่คนนี้
พี่คนนั้นน่ะพี่
พี่เขาลูกค้า
มนอะไรอ่ะ
อืม
ที่เรื่องกางเกงอ่ะ
นึกว่า
ยายเลยดิเขาด่าอะ
อย่าย้ายดิ
ไปด่าเขายาย ยาย พี่โจ๊
พี่ผมขอโทษนะคะพี่มนต์ขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้ผมไม่เห็นโทรศัพท์
กระสอบนี้ป้ายนกแก้ว แหมเมื่อกี้ก็บอกแล้วใส่เสื้อสายเดี่ยวไปเรียกเขายาย
โอ้ก็ใส่สายเดี่ยวมาอย่างนั้นไม่ใช่เขาไม่ตรงปกอ่ะ
โอ้ย
เขาไม่ใช่
โอ้โห
รูปเขาอ่ะก็เราก็ไม่รู้บางทีก็งงเหมือนกัน
รูปเขารูปเขา
ไม่ใช่ รูป
เห็นตัวจริงจะหนาวว่ะเป็นไงเป็นไง
ตัวจริงเขาสวยกว่านี้
อ๋อคุณพี่เขาบอกว่าคุณพี่ตัวจริงอะสวยกว่าในรูป
เหมือนหนูเลยเนาะพี่โจ๊กตัวจริง
จำ
มุกนี่ขาวมากเลยนะจริงๆ ป้ายนกแก้วจ้าสตูชี่ขายต่อไหมลูกค้าถาม
ใคร
ลูกค้าถามไม่รู้ใคร
เสนอราคามาให้เท่าไหร่
เสนอราคามาค่ะพี
ให้เท่าไหร่เดี๋ยวฝากไว้ที่ร้านนี่เลยพร้อมโอน
่ ป้ายสตูชี่นะ Made in USA
เอาแบบรักกันรักกันเอาไป
200เหรอ
ขอ250โอน
250
ประตูที่
สตูชี่มุกมีคนบอกว่ามุกอย่างขาวอ่ะ
250โอนมา
ฟรีฟรี
แต่ถ้า
คุณถนอมศักดิ์
ฟรีทั้งร้าน
ไม่ถ้าเดี๋ยวพี่ไปซักแล้วมี300อ่ะ
อีป๊อป
รับเขาบอกว่ารับ
ใคร
ลูกค้ามาดูสิ
อยู่ไหนอ่ะเขาจะโอนเลยป่ะเราได้ฝากไว้ที่โกดังนี่
พี่ทักข้อความมา250เขารับ ไซส์ L นะ โอเคทักข้อความมา พี่ เฮ้ยหนูจะถ่ายรีวิววางไว้ก่อนส
โอ้ จะดุกูทำไมวะเนี่ย
ิ ล่าสุดพี่จะตีกับลูกค้าแล้วเนี่ย
ตัวนี้ไม่รับเหรอ 1,500
พร้อมโอน ตัวนี้1,500เป้า ฮาเล่1,500ใครเอามา ฮาเล่1,500แต่บอกพี่สภาพสวยมาก เอ้ยอย่าพึ่งดิหนูจะถ่ายรูป
ไม่ให้ดูป้ายให้ดูป้ายให้ดูป้ายไปนี่
ไปฮาเล่นะจ๊ะ
พอแล้ว1,500หมดเวลา
เฮ้ยอุ้ยพี่โจ๊กอะไรวะเนี่ย
หมดเวลา เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอาจจะโดนมากกว่านั้น
อ๋ออย่าไปดูรายละเอียดกระสอบละ 3,500 ต้องไปลุ้นแบรนด์เองนะคะโอเค พารมป้ายส้มมาวันไหนยังไม่ทราบเลยตอนนี้มีทุกป้ายยกเว้นป้ายส้มนะคะแดงยังเหลืออยู่เนาะ แดงมีค่ะทุกคนอันนี้นะคะเราเปิดของลูกค้านะคะรีวิวหัวผ้าหนึ่งกระสอบออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะอันนี้คือเขาไปเลือกเอง แล้วแต่ดวงใครดวงหมานเยอะก็ออกเยอะนะอันเนี้ย คือพี่เขาอะกราบเมียแล้วออกมาเอาของนี่มา3ลูกแต่ลูกเนี้ยเขาจะเปิดไปซักนะคะก็เลยขอยืมเขารีวิวนะคะ ใครจะเอานกแก้วหนึ่งกระสอบทักหาแอดมินเลย45 โลค่ะ
พี่โจ๊กตัวไหนให้หนูอะตัวไหน
under สีแดงวะล่ะ
เนี่ยในกองยังรู้เอาเลยแต่ไม่ใช่
พี่โจจริงปะหนูอะยังไม่มีเสื้อสเวตเตอร์สวยๆ
ไม่มีเสื้อกันหนาวใส่เลย
ใส่เลยเนี่ย
ไปหาแฟนก่อนดีกว่าไหม
เตรียมแพ็ค
เอ้ยหาแฟน
โอ้โหถ้าไม่ดีจริงหนูไม่เอานะบอกเลย
ไม่ถ้าแบบพี่ถ้าพี่จะพูดว่าไปหาผู้ชายก่อนมันจะดูหยาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนถามเสี่ยมีแฟนหรือยัง
เสียไหน
มีเมียแล้วลูกหนึ่ง ทุกอย่างมีครบไม่มีอนาคตจะมาก็มา
<laughs> ลูกค้าถามว่าเสี่ยมีเมียแล้วเหรอ มีแล้วคุณพี่ เนี่ยเห็นหน้าหล่อๆอย่างนี้มีแล้วนะคะ
มีบ้างไม่มีบ้างก็วะ
บางเวลามีบางเวลาไม่มี
มีแล้วทุกอย่างอนาคตถ้าจะมาร่วมกันทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมสุขก็มา
ถ้าจะมาร่วมกันทุกเนี่ยในมือเนี้ย
ใกล้ฉันนะ
มีให้กินทุกวันอะมาม่า
บอกพี่โจคิดถึงมีคนบอก
บอกพี่โจที่
ถนอมศักดิ์
FC เยอะมากเลยเนี่ย
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกป๊อก
บอกน้องรักว่าไง บอกน้องรักนี่
นักถามว่า
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยมึงกระจายแล้วเนี่ย
พี่โจหรือเก่ง
ไม่ถ่ายสักทีอ่ะเนี่ย
ก็ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
หรือเก่ง
50 กว่าคน60 กว่าคนเนี่ยเดี๋ยวจะ
กูก็อาย
บอกลาลูกค้าแล้ว
FC พี่โจ๊กไง
เขาเหมือนกัน
FC พี่โจ๊กแหละ
เนี่ยดูดิคนไม่ลดเลยบอกพี่โจ๊กมาทีอ่ะ FC พี่โจ๊กหลายคนแล้วนะเนี่ยในเนี้ย
เสียเขาดังในวงการนี้เสียเขาดัง
โอเคจ้ะ วงการนี้นะเสียดังมาก พี่ดูวันนี้แพ็คไม่หวานไม่ไหวเนี่ยเข็นมาอีกแล้วยังแพ็คไม่เสร็จเลยนะคะ อ่ะอย่างนี้พี่ตอบ inbox ช้าหน่อยต้องกราบขออภัยนะคะแต่ตอบแน่นอนนะคะใจเย็นๆโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะว่าจะมีงานไหนมารีวิวมาโปรโมชั่นให้นะคะ ในมือมุกนี่ยังแปะไม่หมดนะยังปริ้นไม่เสร็จเลยนะคะคุณพี่แต่ใครจะสั่งก็สั่งมาได้เลยนะจ๊ะเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะพี่ๆเตรียมตัวเลยนี่น้องๆไป เอากระสอบมาห่อกันนะคะ โอเคโอเคคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่พี่ๆแบบหูยซื้อเยอะขนาดนี้พี่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าลูกค้าจะแบบ จะไว้ใจแล้วก็แบบจะซื้อของเราเยอะขนาดนี้ค่ะคุณพี่กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันตอนเย็นนะคะขออนุญาตไปเคลียร์ของก่อนเนาะขอบคุณค่ะ